ครับผมนะครับพี่น้อง ครับ สำหรับเช้าๆ นี้ก็มาพบพ้อผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องครับมาปลูกนาหญ้านะครับ เป็นนาหญ้าแพงโกล่านะครับ ส่วนข้างล่างจะใส่หญ้าขนนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองนะครับ ของการปักดำนะครับ สำหรับสูตรผมก็จะใส่วิธีการดำหรือว่ายำเอานะครับ ก็เฮายาย นี่ครับ ครับ ยายท่อนพันธุ์นะครับ ครับ ยายท่อนพันธุ์เป็นแถวนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเฮาก็เหยียบครับ นี่ครับ ผมจะใส่วิธีเหยียบได้นี่ครับ เหยียบแล้วเฮาก็ปิดเลยครับ นะครับ เอา นี่แหละครับ เฮาเหยียบลงเลยครับ นี่ครับ เหยียบลงไปเลยนะครับ ดินปิดพร้อมนะครับ วิธีการนี้นะครับ การันตีว่าหญ้าติด 100% นะครับ นี่ครับ เหยียบลงไปเลยนะครับ นี่ครับ เอายายเป็นแถวนะครับ คือดำนาเลยครับนี่ ครับ เหยียบปุ๊บ เอาขี้ตมปิดเลยครับ นี่ครับ จะช้าแต่ว่าชัวร์นะครับ ช้าแต่ชัวร์นะครับ การันตีติด 100% นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เฮาเหยียบลงแล้วนะครับ ก่อนเฮาจะนี่เฮาก็เตรียมแปลงคือกันกับดำนาเลยครับ นี่ครับ เหยียบแล้ว เป็นหยังคือต้องกรวดดินทับนะครับ เพราะว่าหลังจากเฮาปักดำแล้ว หรือว่าเฮาปลูกแล้วนะครับ เฮาจะระบายน้ำออกนะครับ คันเฮาบ่กวาดดินถมนะครับ ดินก็จะบ่ถมต้นหญ้านะครับ เปอร์เซ็นต์การงอกก็จะน้อยนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ปั่นนะครับ ซึ่งการปลูกก็มีหลายวิธีนะครับ บางคนก็จะใช้ปลูกแห้ง คือไถนะครับ ไถแล้วก็โหยหญ้าแล้วก็ใช้โรตารี่ปั่นนะครับ บางคนก็จะไถปั่นแล้วก็จั่งหว่านท่อนหญ้านะครับ แล้วก็ใช้ ง่าไม้ตีลงดิน ใส่ท่อ PVC ใส่คาดกบนะครับ แล้วแต่สูตรนะครับ ซึ่งผมเฮ็ดมาทุกสูตรแล้วนะครับ ก็คิดว่าสูตรนี้เหมาะกับพื้นที่ผมนะครับ ซึ่งเป็นหน้าดินเหนียวนะครับ ครับ บดแห้งก็แห้งแตกเขิบนะครับ บดเปียกก็จั่งซี้แหละครับ ระบายน้ำบ่ค่อยได้นะครับ ถ้าเฮาเหยียบหรือว่าเฮาปั่นลงดินไปเลย น้ำเพิ่นจะขังนะครับ พอน้ำขังแล้ว หญ้าจะบ่ค่อยเกิด เพิ่นจะเน่านะครับ เพราะว่ามันลงไปในดินหลายนะครับ ซึ่งการปลูกแบบนี้เขาเอิ้นว่าปลูกแบบดำนะครับ นะครับ เหมือนกับดำนาเลยครับ นี่ครับ ปลูกแล้วจะเป็นแนวนี้นะครับ ก็จะเป็นแถวตั้งไปนะครับ ข้อดีคือเกิดแน่นอนนะครับ ข้อเสียคือ ข้อด้อยคือจะใช้เวลาแน่นะครับ แล้วก็ถามว่าประหยัดท่อนพันธุ์บ่ เฮาสามารถกำหนดท่อนพันธุ์ได้นะครับ มีน้อยเฮาก็ดำห่างออก เฮาก็หว่านห่างออกนะครับ ย้ายห่างออกนะครับ บ่จำเป็นต้องไปเอาถี่นะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นติดแล้วเพิ่นก็จะเลื้อยหากันเองนะครับ สำหรับสูตรนี้สามารถใช้ได้นะครับ ทุกสายพันธุ์หญ้านะครับ ที่ขยายด้วยท่อนพันธุ์นะครับ บ่ว่าจะเป็นหญ้าแพงโกลา หญ้าใน หญ้าขน หญ้าซิกแนลนะครับ หรืออื่นๆนะครับ ที่สามารถขยายท่อนพันธุ์ ขยายพันธุ์โดยท่อนพันธุ์นะครับ หมายความว่าเพิ่นจะแตกฮากแตกหยังโดยตรงข้อเพิ่นนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ สำหรับที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นท่อนพันธุ์แพงโกลานะครับ ที่ตัดมาแต่แปลงข้างกันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเศษหญ้าเหลือนะครับ แพงโกลาแก่ๆนะครับ ที่เหลือจากลูกๆกินนะครับ เอามาหว่านเสริมนะครับ ดีกว่าจะเอาไปถิ่มนะครับ นี่ครับ สังเกตสีเพิ่น เพิ่นจะเป็นคล้ำๆ แต่ว่าถ้าหญ้าใหม่จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้หญ้าใหม่นะครับ สำหรับอายุหญ้าที่จะเป็นท่อนพันธุ์ได้ก็ต้องเอาไว้ประมาณ 2 เดือนขึ้นไปนะครับ 45 วันถึง 60 วันนะครับ ตีซะ 2 เดือนนะครับ หลังจากปลูกแล้วก็ถ้าฝนบ่มีนะครับ บ่คือช่วงในหน้าฝน เฮาก็ขังน้ำไว้จัก 2-3 มื้อนะครับ ให้เพิ่นรับน้ำเต็มที่ แล้วก็ค่อยระบายออกไปเลยนะครับ สำหรับผมก็ปลูกตอนนี้ ฝนก็กำลังมานะครับ ก็จะขังไว้จักมื้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ระบายออกนะครับ เพราะว่าฝนตกอยู่ครับนี่ กำลังครึ้มนะครับ ครับผม สำหรับแปลงนาหญ้านะครับ วิธีการปลูกหญ้าอีกหนึ่งวิธีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บริบทหรือว่ามักไผมักมัน ถนัดไผถนัดมันนะครับ แต่ว่าแบบนี้นะครับ ผมการันตีว่าเกิด 100% นะครับ ประหยัดท่อนพันธุ์พร้อมนะครับ เฮามีน้อยเฮาก็ดำห่างๆ ได้นะครับ ใช้ได้กับทุกสายพันธุ์หญ้านะครับ ที่ขยายโดยท่อนพันธุ์นะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับผมหมิงพันธุ์เผือกและหมิงพันธุ์ข้าวครับ พาพี่พาน้องครับมาปลูกนาหญ้าอีกหนึ่งวิธีนะครับ พี่น้องก็เลือกเอานะครับ สำหรับไผที่ไปปลูกนะครับ ไปหว่านปลูก ใส่โรตารี่ปั่น ใส่คาดปั่นแล้ว ใส่โน่นนี่นั่นแล้วนะครับ บ่เกิด เกิดบ่ดีนะครับ มาลองใส่วิธีผมเบิ่งนะครับ เพราะว่าผมลองมาเกือบทุกวิธีแล้วนะครับ วิธีนี้มีข้อเสียอย่างเดียวนะครับ ก็คือจะซ้านะครับ ซ้าก็คือเฮาจะเรียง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 ไว้ แล้วก็เหยียบนะครับ วิธีการเหยียบก็คือเหยียบแล้วนะครับ มันจะเป็นฮอย เฮาก็เคลียร์ดินกลบนำนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เคลียร์ดินกลบ เพิ่นก็จะเกิดน้อย บ่แม่นบ่เกิดนะครับ เกิดน้อย ถ้าเฮาเคลียร์ดินกลบ เปอร์เซ็นต์เกิดมันก็จะหลายขึ้นนะครับ มันก็เหมือนกับเฮาดำนานะครับ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ สายวัวสายควายนะครับ สายพันธุ์หญ้าไว้ประมาณนี้ก่อนครับผม ครับ ถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ แสดงความคิดเห็น หรือว่าแนะนำนะครับได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ